เรื่องเล่าไก-จิน ผลงานของเจมส์ คลาเวลล์ ตอนที่ 6 แม็กเฟย์เดาได้ทันทีว่ามันคือคานางาวะจุดพักทางแห่งหนึ่งของเส้นทางโทไคโด ซึ่งมีหมู่บ้านประมงตั้งอยู่เรียงรายแอนเจลิกบอกกับแม็กเฟย์ว่าในเมื่อเขารู้สถานที่แล้วก็ขอให้เขารีบไปช่วยเพื่อนของเธอโดยด่วนแม็กเฟย์ได้ให้คำมั่นแก่แอนเจลิกว่าเขาจะต้องพามัลคอมและเพื่อนๆกลับมาอย่างปลอดภัยให้ได้พูดจบก็หันไปสั่งงานลูกน้องให้เร่งไปจัดเตรียมม้าและปืนพร้อมทั้งคัดเลือกผู้ที่จะไปกับเขาแม็กเฟย์รำพึงในใจว่าตั้งแต่เขามาอยู่ที่ญี่ปุ่นนานเกือบปีกว่าแล้วยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ร้ายแรงเกี่ยวกับการทำร้ายคนต่างชาติเลยทำให้เขาชะล่าใจปล่อยให้มัลคอมออกไปท่องเที่ยวนอกบริเวณโดยไม่มีผู้คุ้มกันเหตุการณ์ร้ายแรงครั้งนี้ถือเป็นความรับผิดชอบของเขาอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ขณะนี้แม็กเฟย์และพรรคพวกรวม12คนอยู่ในสภาพเตรียมพร้อมบนหลังม้าทุกคนต่างสะพายปืนไรเฟิลไว้บนไหล่ยกเว้นหนุ่มมังกรจีนที่สะพายทั้งปืนไรเฟิลและง้าวคู่ใจ